โอ้
เอ้าเอ้าเสร็จแล้วนี่พี่ เสร็จแล้วพูดน่ะ คือเด่นของใหญ่ครับแล้วครับผมนี่ครับ ไอ้วีไอ้ทิศ
โอ้ย
อื้อหื
ได้ไปเจอหนูอยู่คนเดียวแต่เนี่ย
อ พูดนะครับผมแข็งแข็งก็ถือคอนแจ้งนี่ครับผม ป้าโถ
พอได้พอได้
ดิ้นพอโหลเลยพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ อืดโถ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  นี่ครับพี่น้องตายคอรอห้อยทิศหลังสุดท้าย
เออใครแน่นึกว่าสิเฝ้าเบิดอ่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องไอ้มือนี่นะครับมือนี่เลาะหาสองสามไม้แล้วครับ จบลงที่ข้างคลองครับพี่น้อง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
คลองแม่น้ำป่าสักชัยนาทครับผมเบิ่งครับสิเป็นจังไดนะครับเนาะ ลุ้นน้ำกันไปไหน <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมเดี๋ยวเบิ่งไม้ พ่อไม้งามๆเด็ดๆก็ถ่ายเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อพร้อมกับวิธีการใส่ ของคนล่าหนูครับผมไป ไปกับพี่สร้างครับมื้อนี้ลุยต่อครับผมลุ้นน้ำกันครับผม ไปยาวค่ำแล้ว
โอ้
<laughs> ทราบบ่มื้อนี้
ย่างสามกิโลบ่ได้พอสิบลัง ได้ได้ได้
<laughs> ไม้เด็ดไม้เด็ดธรรมดาไม้เด็ดครับผม เอาละครับผมแค่นี้เด้อผมกับพี่สร้างกลับบ้านนะครับมื้อนี้ มีเสียงรบกวน
มื้ออื่นก็ว่ากัน
มื้อเช้ากลับบ้านครับผมสิมามามื้อนี้แรงนี่ สวัสดีนะครับเด้อมื้อเช้าพอกันครับ ผม ที่เด็ดเท่า ใส่ไว้ข้างๆหูครับ สิมีตัวบ่บุ นี่ครับหมายเฮาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
เอ้าเอ้า เสร็จแล้วนี่พี่ เสร็จแล้วพูดน่ะ คือเด่นของใหญ่ครับแล้วครับผมนี่ครับ ไอ้วีไอ้ทิศ
โอ้ย
อื้อหื
ได้ไปเจอหนูอยู่คนเดียวแต่เนี่ย
อ พูดนะครับผมแข็งแข็งก็ถือคอนแจ้งนี่ครับผม <laughs> เอ
เออแต่ก่อนมีตลอดเลย
นี่ครับ ผมว่างวันนี้ครับเนี่ยนั่นแหละ นี่ผมว่างวันนี้ครับนี่ครับ อืมเข่าเต็มเต็มหนาเลยครับผมเนี่ย มันมาทางนี้เขามาทางนี้ครับ นี่ครับผมว่างกลับวันนี้นะครับนะ มันมาจากทางนี้ครับผม แต่ว่าเงี้ยเขาหายพี่น้องเลย พี่ เงี้ยผมไปใส่พี่
บ่กระเด็นอยู่ใกล้เท่านี้วะข้าวโพดเลย
ไอ้
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดโอ้ตัวนี้ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ตัวแรกก็มาแล้วครับผมบู๊ยแหกมาได้เสาเลยวะ
ไปคุ้ม
ไปนั่นเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปกันเดี๋ยวขอหาหาเงี้ยกันครับผมเงี้ยบ่เห็น ตัวหนึ่งแล้วเพื่อทิศทุ่งนาพ้นเพื่อนใดถือว่ามึงนั่น
นอนนี่ ตัวเดียวคุ้ม
นี่ตัวเดียวครับสามหลังตัวสามหลังในตัวหนึ่งพี่น้อยปืนใหญ่มาทำงานครับผมเพราะมันแลนอยู่ด้วยเห็นไหมนี่คนละตัวครับมันตัวนี้ดอกโมมาครับตัวนี้ไปพี่น้องไปรุ่นเดี๋ยวไปรุ่นของไอทิศครับผม
ใช่อันนี้
สิเป็นยังไงใส่หุ้นทั้งสองหลังหุ่นปะนี่ครับคล้องไม้ขางคล้องนะพี่น้องเอ้ยไปเลยทิศใช่ไหมเจ้า
หลังสองหลัง
ไปโอ้ยห่วยห่วยห่วยหัวซักขึ้นมาว่าเลย
ก็คล้อง
คล้องครับผมพี่น้องควายทิศทักนานี่ไม่ได้ใส่ไม้ทีหลังนี่
บ่ลืม
ห่วยมึงดูอย่าบังคับพี่น้องอยู่ทางนี้นะโอ้โหเพิ่นได้ไอ้ทิศเห็นแล้วคนน่ะ
โอ้หาไม้บ่พอ
ห่วย ป้าโถ
พอได้พอได้
ดิ้นพอโลเลยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะอืดโถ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 ตายหลบตรงไหนกันพี่น้อง
พอได้พอได้พอได้รุ่นรุ่น
โอ้ย โอ้ รุ่นรุ่นหัวจะถือกวะนี่นิ่มๆอยู่ไอ้ทิศ
นิ่มอยู่
ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมมันหนาพุ่นเป็นยังไงครับผมนี่ครับผมบรรยากาศริมคลองแม่น้ำป่าสักชัยนาทนะครับผมเบิ่งครับผมหมายที่ว่าคนบ่ค่อยใส่กันเป็นยังไงใช่เหรอพี่เจ็ดวะ
บ่ซื่ออยู่
ฮะ
ซื่ออยู่
ซื่อๆอยู่โอ้ยซื่อๆอยู่สันพี่น้องเพราะมันกัดบ่เข้ามากครับผมอืมนี่ก็เห็นหูตายอย่างตัวนี้นี่นี่นี่เห็นหูเป็นตายครับผม
อืม ไป
ตัวเมียบอกพี่ทิศผมเบิ่งก่อนตัวเมียบอกพี่ตัวเมียตัวเนี่ย
ตัวแม่
โอ้เสียดายเนาะ
อืม
ที่ออกลูกบ่ฮะทางหน้าหามีบ่เนาะเนี่ย
บ่แน่ใจ
โอ้ผมก็ว่าเบิดซำนี้บ่ฮะจักหม่องใดพี่น้องครับบ่ได้ใส่หมายครับหม่องนี้ช่วงนี้หือนี่หม่องนี้บ่ได้ใส่บ่วะเอาก่อนครับผมจักอยู่ไสดูโอ้เสร็จแล้วไอ้ทิศนี่ครับผมเรียบร้อยเจอโพดหวานกันไปครับหนูตีนตำนี่ครับหนูคั่ว
งัวแล้วมันกัดหน่อย
หนูตีนตำครับนี่มา
อืม
เรียบร้อยครับผม <laughs> ตัวที่สองไปครับผมโอ้ยหลังยังดิ้นไอ้ทิศเข้ามึงเด่นยังดิ้นผมอ่ะ
เออแม่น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 
ฮะ
แม่นโอ้ติดคาหน่อยเดียวเลย
โอ้เดี๋ยวเขาจะเคี่ยวนะพี่น้องไม่ก็ได้มานั่งบัดนี้ <laughs> โอ้ยหนูมันตายครับผมเดี๋ยวขออนุญาตครับผมเดี๋ยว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 สิพี่น้องเบิ้งเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับหนูคั่วครับผมตัวที่สองได้มาแล้วครับนี่หนูคั่วหรือว่าหนูตีนตามนะครับเห็นป่ะพี่น้องตีนมันจะบ่คือหนูใหญ่ครับเห็นป่ะครับ
ที่ใต้นิ่ม
นี่ครับ ถือกีไตเนียมพลังสีฟ้าครับผมนี่อยู่บ่ได้แล้วถือกินหอมไปพี่น้อง
<laughs>
ต่อไปครับ
ชอบ นังคือกัน
ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับผู้ทางหน้าพุ่นพุ่นพุ่นของไอ้สร้างมาทางนั้นฮะติดปะฮะตายปะ
ไม่ทันตาย
มุลุดประสันมันว่า
บ่ทันตาย
ใช่เลยนี่นี่ยังติดหนูใหญ่ปะ
เรื่องขาว
เจ้าทินโอ้ยเจ้าทินทำไมแท้ <laughs> บ่หลุดบ่หลุด
<laughs>
หลุดอยู่
เห็นมันลาก
เอาพี่น้องเดี๋ยวขอจัดกันนะหนูมันตายครับผมเรียบร้อยพี่น้องไปแล้วเจ้าทินหืมใหญ่ตัวครับเจ้าอยู่มึงหนีมันดิ
อืมนี่เด้หอยกับต้นไม้เด้
แหลกเล่อยู่ซื่ออยู่ <laughs> นี่ละอยู่ซื่อๆอยู่นี่มามา
เออ
ผมผลสามหลังเดี๋ยวผมไปเบิ่งผมก่อนโอ้ยอยู่ซื่อๆอยู่
กินเล่นข้างๆกัน
เฮ้ยแหลกเล่วะไปผลหลังหนาวครับหมาผมมือพูดสองหลังอีกจักคนละสองสามหลังอยู่มั้ง
จะอยู่ไกลกันนะ
นะครับ ลูกไก่มานี่พี่น้องโอ้แม่น้ำป่าสักครับผมไปไปพี่น้องครับผมหมายสุดท้ายแล้วครับผมนี่ถึงสิมีตัวมีตัวเดี๋ยวเบิ้งครับผมเบิ้งของพี่สร้างกันบ่ถือกูติ <laughs> ได้เท่าใดแล้วเนาะมื้อนี้มึงส่งพี่น้องเอ้ยไปครับพี่น้องเป็นกำลังใจกันครับผมลุ้นไปด้วยกันครับผมอ่ามื้อนี้จักสิมีจักโตแต่จักโตบ่ผมใส่ไปหลังหนึ่งหรือสองหลังเลยครับแถวๆนี้เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผมมีบ่โอ้ยซื่อๆโคโลอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้มีหอยขวดหอยอย่างเดียวบ่มีตัวพี่น้องไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับผมฮะว่าผมว่าบ่รอดของผมหลังนี่โอ้ยหลุดซ้ำอื้อหือมึงเนี่ย
โอ้ยมี
ใส่ไปกับขวยอย่างดี
แหลก
ป๊าดมันว่าน่าหลุดได้เด้หลังใหญ่มันไปพี่น้องฟ้าอีกแล้วโอ้ฟ้าหักเถอะวะ ไปปุ่น เสียบวงมาเสียบเจ้าหนูเนี่ย นี่ตายอาทิตย์ นี่ เฮ้ยล่ะ นี่เด้ <laughs> หนูคั่วบ่นี่
เออ
นี่ครับพี่น้องตายคอรอของอาทิตย์หลังสุดท้าย
เออใครแน่นึกว่าสิเฝ้าเบิดอ่ะ
อืม ชอบหนามันเป็นยังไง โอ้ หนูตีนตำพี่น้องตัวใหญ่
อืม
นี่ครับหนูตีนตำตีนมันตีนตำตำสั่นๆครับผมเห็นปะ
ใครแน่
อย่างนี้ใครแน่ตัวนี้ แผงหลังมันจะเป็นสีน้ำตาลนิดหน่อยได้พี่น้องนี่เห็นปะ
อืม
นี่ครับผม เสร็จแล้วก็ ถือเบิ้ลโดนหมดพี่
อืม
นี่ครับหนูตีนตามพี่น้องหรือว่าหนูขั้วนะครับผมนี่ นี่
กินเศร้าๆนี่
เออ ไป
ไป
ต่อไปพี่น้องเบิร์ดเลยบ่ดิ ไปครับพี่น้องมันนี่เดี๋ยวไปเบิ้งกันเช็คก็กลับครบบ่ <laughs> ใส่หลายจนจำบ่ได้ครับกลับกันนะ ไปครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานครับเช้านี้คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งคนล่า ครับ ปีศาจนะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ของคนละหนูหนึ่งสองสามนะครับของผมสามตัว เอ้าเดี๋ยวคนละสามตัวตัวไหนเทศ นี่ของพี่สร้างครับนี่พี่สร้างพี่สร้างแล้วกัน หนูตัวนี้ถือขอนแจ้งนี้นะ แข็งนะเริ่มแข็งนะมา นี่ครับผมหกตัว นะครับหกตัวสองคนพี่น้องเอ้ยพอได้เอ้าแล้วเศร้าแล้วเราง่ายอยู่ ผมจะไปขวดซะบ่ตัวนี้ ติดเตอเป็นของเขาสร้างไว้ว่าพี่น้องเลยประมาณ
ทอดให้ลูกกินกัน
เออต่อยนิดหน่อยกินนะครับผม เอาละครับ
พอได้อิ่มไปขาบหนึ่ง
ครับผมสวัสดีคนละโน้ฝากช่องน้ำด้วยครับเด้อกดเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับผม กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเนาะ เบิ่งครับผมสวัสดี
เบิ่งกันมื้อแลง
มื้อแรงไปอีกบ่มื้อนี้ ตามพานใหญ่กัน
อาจจะไปทางเก่า
ทั้งเก่าครับผมเอาละครับผมสวัสดีข้างล่างเลยนะครับเนาะ ไปพี่น้องสวัสดีครับ